นยังไปกินหลาย ห้ามเกินวันละ2 ลัง พอดีก็เห็นบ้านแม่เฒ่าก็ดีใจแห้งอยู่แต่ว่ายอมรับ ฝรั่งเรามาอยู่บ้านนอกที่แรกลำบากลำบากเด้ออันดับแรกแน่นอนอยู่แล้ว ภาษา ผมมาที่แรกผมเว้าไทยก็บ่ได้เว้าลาวก็บ่ได้เด้อ มาที่แรกจะคือกันกับลูกเขยฝรั่งผู้อื่นคือกันเบิดแม่นบ่ลูกเขยฝรั่งมันเว้าบ่ได้ นั่งยิ้มสัมพีบ้ามัดมือมัดเว้นเด้อนะ แม่นบ่สิเป็นอย่างสั้นแม่นบ่ โอ้ ผมนั่งกับแม่เฒ่า2 อาทิตย์เด้ แม่เฒ่าดีเด้อเว้าเก่งกว่าลูกมันอีกเว้ามัดมือมัดคืนเด้อแม่เฒ่าเด้อ เพิ่นบ่หันใจจักเทื่อ ผมก็ยิ่งแขวจนว่าเจ็บเหงือกเลยวะ ว่าสิเข้าโรงพยาบาลเด้อแต่ว่าแปลกเด้อ อันนี้สำคัญอีหลีล่ะลูกๆเด้อเว้ากันบ่รู้เรื่องก็ช่างแต่ผมสังเกตตั้งแต่มื้อแรก จิตใจคนบ้านเฮาเด้ ผมเป็นคนแปลกหน้าบ่รู้เรื่องอย่างนั่งซื่อๆคนมาเบิ่งหมดเด้มาเว้านำเฮาหมดอำเภอเด้ นั่นแหละผมเป็นฝรั่งผู้แรกที่มันมาหมดอำเภอเลยเมารถสองแถวจากบ้านนู่นน่ะมาเบิ่งฝรั่งเด้ เราดีใจแห้งอยู่เด้ พอสิบอกให้เด้มันบ่คือเมืองนอกเด้ บ้านใครบ้านมันชีวิตใครชีวิตมันคนแปลกหน้าก็บ่ได้เว้ากันเด้ ผมมาบ้านเฮาดีใจตั้งแต่มื้อแรกเลยลงจากรถปุ๊บบ่ทันได้ฮอดบ้านแม่เฒ่าเด้ มีบักอันหนึ่งมาเอิ้นกินข้าวเด้ว่าบ้านเฮามันเอิ้นกินข้าวดีๆนะ ผมเห็นบักอันนี้มามันบอกมากินข้าวฝรั่งผมก็เงืดอยู่ผมว่ามันบ้าเด้ เพราะว่าเมืองนอกมันสิกลับกันเด้ ยามกินข้าวก็สิไล่กันหนีเด้เอ้มึงไปกูสิกินข้าวเด้ บ้านใครบ้านมัน อาหารใครอาหารมัน แต่มาอยู่บ้านเฮาก็สุดยอดเขาเอิ้นกันกินดีดีเด้ ผมก็มักอยู่ บ่ได้ซื้อหรอกเนาะกินฟรีเลย นั่นแหละแต่มันเป็นความประทับใจอันดับแรก เรื่องจิตใจคนบ้านเฮาเด้เว้ากันบ่รู้เรื่องก็ช่างแต่เราสังเกตได้นะ พี่น้องผมมาเที่ยว3 เที่ยวแล้วเนี่ยมามัดโคตรเด้ เขามัดแนวทอดเด้มัดแนว และเขาประทับใจที่สุดอันดับหนึ่งก็คือคนบ้านเฮาจิตใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเว้ากันได้เว้ากันบ่รู้เรื่องก็ช่าง คนละภาษาก็ช่างแต่เรารู้สึกตั้งแต่มื้อแรกผมก็ดีใจแห้งมาอยู่เด้แต่เรื่องภาษาก็ยาก อย่างกันโอ้มีปะมันก็จ่อยแห้งเลยวะ ถอดเด้อมันเท่าแล้วนะ พอท่านเดี๋ยวแล้วเราก็สิเท่าลงอีกอยู่ แม่นคือกันนะเฮาเนาะ ยากนำคำว่าอันดับสองยากยากเด้ออาหาร เพราะว่าคนอีสานเจ้ากินแปลกกว่าหมู่แม่นบ่เจ้ากินมัดสุกแนวผมก็งึดเด้อ โอ้พอดีวันนี้แหละก็อยู่นี่เนาะสกลนครเนาะ แต่ก่อนผมกินบ่ได้เดี๋ยวนี้ผมเอามัดคือกันเด้ คือกันกับเจ้าเลยไก่ หมูหมาแมวก็กินมัดคือกันนั่นแหละ ยามนี้แหละมันหนาวเนาะ บ่ผมบ่กินดอกมาจอกแต่รู้จักมาจอกบ่ หลายเด้อนั่นแหละมันก็แซ่บอยู่ ผมมาเดี๋ยวนี้ผมลองกินหมดทุกแนวกินหดน้องวัวก็กินเด้ บ่ทันได้กินน้องเมียคือเพิ่นนั่นนะ หากินหมกเกาแต่ที่ผมเดี๋ยวผมจะมีรางวัลให้นักศึกษาอีกได้ผมสิหมดเงินหลายเด้อมันนี่เดี๋ยว พี่ ภาษาอังกฤษคือเก่าเด้อ มันจะมีสัตว์ตัวหนึ่งที่ผมมักกินแต่มันหายากอยากแต่ผมจำชื่อมันภาษาไทยบ่ได้ผมจำแต่ชื่อภาษาอังกฤษ ผู้ใดที่บอกชื่อของมันเป็นภาษาอังกฤษให้ผมจะให้เงิน100เบิ่งดีๆเด้อผมจะอธิบายว่ามันเป็นตัวไหน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มันจะยาวประมาณแขนหนึ่ง บ่มันมีขาเด้ ขาเฮียนสีขาเด้ บ่ ผู้ใดบอกว่าแย่บ้านพ่อเจ้ามันยาวซ้ำนี่ก็บ่ โอ้ย ผู้ใด บ่แม่นแย่ดอกเว้ย บ่มันก็พอมันยาวมันบ่ยาวซ้ำนี่เด้อนะฟังดีๆเด้อโอกาสสุดท้ายเด้อ ผู้ใดอยากได้เงิน ยาวซ้ำนี้ ขาเฮียนสีขาหน้าแหลมๆคือเฮา หางยาวๆบอกเป็นภาษาอังกฤษ เอาอย่างสิละบ่ได้แล้ว บ่ได้แล้วผมจะเฉลย เป็นภาษาอังกฤษฟังดีๆเด้อ ฟังดีๆเด้อภาษาอังกฤษ จอห์นฟอน นั่นแหละ ผมจำ ที่เก็บเงินไว้ คือมัน ขารถกลับบ้านเนี่ยสิบ่ได้กลับง่ายเด้ ว่าเล่นๆแต่ว่า บ้านเจ้ามันสุดยอดเรื่องแนวกินอันดับหนึ่งเลยนะผมก็เงินเดี๋ยวเจ้ามีให้กินมาสุกแนวเด้ บ่คือฝรั่งเด้ อยากกินข้าวปุ๊บอันดับแรก นั่นแหละไปเบิ่งกระเป๋าสตางค์ก่อน ถ้าบ่มีเงินก็บ่ได้กินข้าวเด้อยู่หั่น เอิ้นกันกินก็บ่เอิ้นเด้ฝรั่ง เฮ็ดเกษตรก็บ่ได้ก็บ่มีทีหากินนำภูเขาไปเก็บเห็ดเก็บ อย่างไรมันหลายแนวบ้านเฮามันบ่เห็ดละโงกรู้จักบ่แม่ มีบ่แถวนี้ เห็ดละโงกเห็ดละโงกมีบ่ ไข่มดแดงมีบ่ โตกระเจียว ผักอีหลอก แมงคับ แมงคาม นี่แหละเป็นแต่เอาเมียน้อยแถวนี่แหละมันเบิดแนวกินเนาะ มีมาสุกแนว เฮ็ดเกษตรก็ได้ บ่อยากเฮ็ดก็ลักเอานำซุมเฮ็ดก็ได้ดอกมันเบิด หากินนำธรรมชาติก็ได้ ไปกินข้าวอยู่วัดก็ได้แม่นบ่มีระเบิดอยู่หั่นน่ะบุญก็หลายเด้ผมมักคือหยังเนี่ยบุญเด้ โอ้สุดยอดเงิน20 บาทได้หมดเด้ นั่นแหละใส่เอา20 บาทใส่ กินลาบกินก้อยกินเบียร์กินเหล้าเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำ ที่กันหมดคืนเลย20 บาทซื่อๆนั่นน่ะ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าดีที่สุดอันดับหนึ่งบ้านเฮาเนี่ยอยากกินหลายๆเด้งานศพ แม่นบ่7 มื้อ7 คืนเด้ผมก็เงินจะเจ้าเด้ แม่เนี่ยผมบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวยากเด้พอห่างเด้ก็นั่งอยู่หั่นแหละ7 มื้อ7 คืนเด้ เพราะว่าอย่าลืมเด้พื้นฐานชีวิตของเราคือแนวกินเด้ ถ้าเป็นฝรั่ง มันอยู่กับเงิน เงินหลายก็ได้กินแนวดีๆเงินน้อยก็กินแนวบ่ดีเด้ มันก็ลำบากอีหลีเด้แต่บ้านเฮามันดีคนละแนวเด้ มีมองอยู่ มีมองเฮ็ดเวียก แนวกินก็บ่เอิดและสำคัญที่สุดคนบ้านเฮามันซอยกันดีๆแม่นบ่ เอิ้นกันง่ายๆแม่นบ่ผมมากๆคือหยังเด้อันนี้แหละข้อดีของบ้านเฮา แต่ที่แรกผมบ่รู้เด้ ว่าภาษาก็บ่ได้กินข้าวก็บ่เป็นเด้อแต่ว่ายากที่สุดอันดับหนึ่งเฮ็ดเวียกบ่เป็นเด้บ้านเฮา พอเจ้าเก่งเด้เจ้าหากบหาเขียดหาหยังหมดเด้แม่นบ่ผมเฮ็ดบ่เป็นเด้ มาที่แรกผมก็นั่งกับแม่เฒ่าเด้แวบๆๆๆๆๆอยู่หั่น2 อาทิตย์เด้นั่งกับแม่เฒ่าเด้ผมอยากไปเฮ็ดเวียก พอดีฝนตกแห้งๆเหมือนนั่นแหละไอ้นั่นก็ออกมาหมดเอียงก็ อึ้ง บ้านเจ้ามีบ่ โอ้บ้านแม่เฒ่าก็บ่อึดเด้เต็มเลยอึ้งเด้ รจนากับพี่น้องของมันไปเก็บเอาหมดเด้ใส่โคมไฟมันบ่เม็บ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 ไปเก็บอึ้งใส่ถุงปุ๋ยเพิ่นจะเอา อึ้งไปแลกข้าวเพราะแม่เฒ่าบ่มีหน้าเด้ นี่แหละผมว่าสิเฮ็ดน้ำเขาเด้ผมก็เอาโคมไฟมาใส่ เมียกับพี่น้องก็ไปพุ่นผมไปพุ่นพี่เดียวเด้ เต็มถุงปุ๋ยเลยนะ หอบให้แม่เฒ่าแล้วก็ว่างไว้แล้วก็ยื่นเพอเวอร์ยิงแขวใส่แม่เฒ่าเด้ ผมว่าแม่เฒ่าสิยกนิ้วให้ลูกเขยนะมันเก่งเด้มันบ่แม่นเด้แม่เฒ่าตาเด้ แม่เฒ่ากับเพิดเบิ่งถุงปุ๋ย ห่วยบักห่าฝรั่งเก็บตะขี้ขังขากว่าเลย เพราะว่ามันมืดบ่เห็นหุ่มแล้วเฮ็ดบ่เป็น คือฝรั่งเราบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือพ่อแม่เจ้าเด้ เราหาเงินอย่างเดียวถ้าได้เงินก็อยู่ได้ถ้าบ่มีเงินก็อยู่บ่ได้ดอกประเทศอังกฤษมันลำบากสิตายเด้ แต่พอดีก็ฝึกเอามาอยู่บ้านนอกที่แรกก็ไปเป็นกรรมกรคือเขาเด้ม่วนๆเด้ มื้อละ95 บาทสมัยนั้น หลังจากนั้นก็ไปเป็นครูสอนภาษา แต่พอดีมาอยู่ประมาณ2 ปีมีข้าราชการผู้หนึ่งมาหาผมเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลโรงฟ้าห้องวะ จักแล้วฟ้าห้องเลย ฝนจะตกอึ้งสิออกไปเก็บขี้ข้างขากเฮา บ่แม่นบ่ พอดีคุณหมอมาหาผมเด้ คุณหมอจะมีโครงการหนึ่ง ชื่อยาวๆเด้เดี๋ยวฟังดีๆโครงการของคุณหมอมันยาวพูดนะ โครงการพัฒนาชุมชน แบบยั่งยืนเดี๋ยวมันจะยาวหดพี่เด้ โครงการพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมดีจังหวัดขอนแก่นหดพี่เลย เงาเดี๋ยวเงาก็พาพระเวทอีกเด้หดพุ่นเลยปะ แต่เรื่อง <laughs> โอ้เด็กน้อยก็มานำ แต่มันวุ่นอยู่หันละ แต่เรื่องของเรื่องคือ คุณหมอจะเอาหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาหมู่บ้าน เขาก็เลือกหมู่บ้านหนึ่งติดกับหมู่บ้านของเมียผมเป็นบ้านน้อยๆหนึ่งเด้อ ชื่อว่าหมู่บ้านคำปลาไหล ปลาเยอะ ปลาเยอะตะกี้ปลาเยอะอยู่แต่เป็นบ้านน้อยๆเด้อ ลำบากลำบากกับบ้านนั่นเด้อ บ่มีหยังจักแนวปลูกตะอ้อยกับมันสำปะหลังมันจิแบนเติดฮ้อนฮ้อนเด้ มีปัญหาทุกแนวคุณหมอก็เอาหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมาช่วยพัฒนาหมู่บ้าน แล้วก็ มันก็ดีดีเด้อมีฝรั่งไปดูงานหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่บ้านกับเมียมันเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นเพิ่นก็เอิ้นผมมาเป็นล่ามให้เขาเด้อผมไปช่วยเขาแล้วมันดีเด้ออยากไปอยู่19 ปีที่แล้วก็ไปอยู่บ้านนั้นเลยไล่ออกจากนี่ออกจากเฮียนแม่เฒ่าเลยไปอยู่คนละบ้านเลย แล้วก็ได้ขี้ดินน้อยๆนึง5 ไร่ได้ที่5 ไร่ แล้วก็เฮ็ดเถียงนาน้อยๆแล้วก็อยู่หันน่ะกับเมียกับลูก แล้วก็เฮ็ดเลี้ยงวัวแน่ ปลูกผักแน่ ปลูกบักม่วงบักมี่บักมาบักแมวก็เฮ็ดหลายแนวอยู่แล้วเป็นล่ามให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นวิทยากรให้เขาเด้ มันก็มากๆเพราะบ้านที่ผมอยู่มันเป็นบ้านน้อยๆเด้ บ้านแบบอีสานบ้านเฮาเว้าง่ายคุยกันง่าย แต่มันบ่สมบูรณ์คือแถวนี้เด้แถวนี้มันดินมันดีน้ำมันดีเด้บ้านเจ้ากับอำนาจเด้มันจะดีกว่าขอนแก่นเด้ดินมันดีกว่ากันเด้แม่นอยู่นะ แล้วก็เฮ็ดไปอยู่หั่นน่ะอยู่แบบนั้นจนว่าได้ลูก3 คนเด้ แต่ว่า16 ปีที่แล้วชีวิตผมเปลี่ยนอีกเด้คือว่า อยู่อังกฤษพ่อผมเสียคือกันกับแม่ พ่อตาย เดี๋ยวนี้ก็ดับแนวหมดอยู่หั่นนะ ดับแนวเลยทั้งพ่อทั้งแม่แต่ว่าพ่อตายแล้วผมก็ได้มุ่นมาอีกรอบหนึ่งอยู่ หลายเด้เคยอยากซื้อเหล็กบ่เจ้า เคยซื้อเหล็กบ่ อยากถึกรางวัลที่หนึ่งบ่มันเท่าไรได้รางวัลที่หนึ่ง6 ล้านเนี่ยนะแม่นบ่ ใครๆก็ฟันว่าอยากได้เงิน6 ล้านแม่นบ่ ผมได้มือเดียวเด้ พ่อผมตายเพิ่นก็เอามุ่นให้เรา6 ล้านเด้ แต่ว่าผมจะเฮ็ดคือเก่าผมเป็นคนบ่มักเงินเด้ผมสิมั่งมันมัดคือเก่าเด้อน่ะ จ้างพี่น้องมาเที่ยวเด้ มือเดียวก็มัดลานหาพี่น้องก็มามัดโคตรจากเมืองนอก มามัดโคตรเลยหลังจากนั้นไปเอาเงินให้เมียไปซื้อที่ แต่เมียผมไปซื้อที่ถึง40กว่าไร่เด้ แต่ว่าเกิดปัญหาบักใหญ่มันไปซื้อมองเห็ดหน้าเด้ มีมองเห็ดหน้า20ไร่ ผมเฮ็ดบ่เป็นจักแนวเด้ ผมต้องไปฝึกเฮ็ดนาเจ้าเฮ็ดนาตลอดเจ้าเก่งแม่นบ่ ผมบ่รู้แต่ก่อนเด้บ่ได้เฮ็ดนาจักเที่ยทั้งแต่เกิดมาเด้ ผมไปซื้อรถอีเทคคันนึงแต่งามงามเด้ แต่งจึงเครื่องเลยรถอีเทคแต่ม่วนม่วนเด้ นี่คือปัญหา ที่แรกบ่รู้เรื่องแต่เพิ่นส่งรถฮอดเฮียนเด้ รถคูโบเตอร์เด้อย่างไรอาร์ตีร้อยเด้ผมดีใจแห้งเด้เพราะผมเป็นคนรุ่นแรกในตระกูลผมที่มีที่เฮ็ดนาเด้ ผมตัดสินใจแล้วผมจะซื้อรถอีเทคแล้วก็มือเดียวผมจะไปไถมัด20ไร่เด้ผมจะไถมือเดียวเด้ เพราะผมดีใจแห้งได้ที่ไว้ให้ลูกให้หลานเด้ เรื่องของเรื่องคือมันส่งรถอีเทคให้เราเนี่ยผมเคยไปโจไปเบิ่งไทยบ้านไทยหน้าเขาไทยดีดีมันบ่ผู้ใหญ่บ้านบ้านผมกับไทยนามัดมือเด้ ขาเฮียนเฮียนมันจะไปยังสิล่ะจ๊กจ๊กจ๊กมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่นะ ยามคนบ้านเฮาก็มันจับมือเดียวมันว่าไทยหน้ามันจะไปจึ๊ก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 ยามเลี้ยวกับเพื่อนเนี่ยก็สิเลี้ยวอย่างซี่เลย โอ้ผมมามันง่ายง่ายเด้ ผมไปซื้อรถอีเทคปุ๊บมันส่งโหดเฮียนเลยเด้ ซื้ออยู่อำเภอน้ำพองเนี่ยมัน เอารถลงมาจากเอารถอีเทคลงมาเด้ผมบอกลูกน้องคูโบเตอร์นะเอากุญแจให้เราเด้ เพราะผมคิดมันจะคือรถมอเตอร์ไซค์มันบ่ เราเสียบกุญแจเข้าไปเพิ่นกระดาเลยบอกโอ้ปากลังบ่มีกุญแจดอก รถอีเทคมีแต่มุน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 อย่างสั้นแหละ ผมก็เบิ่งอย่างซี่ว่าเฮ็ดจังไดวะ ก็บอกบ่ยากเด้แม่นบ่ยัดเข้าไปปุ๊บยกอันนั้นแล้วก็มุนมุนมุนมันสิไปของมันเองแม่นบ่ ผมก็ยัดเข้าไปปุ๊บแต่ยัดบ่สุด ยัดน้อยๆนึง ยกอันนี้มุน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 มันก็หลุดออกปั๊มพุ่นน่ะ แค่หักเล่มนึงเลยมือแรกเลย พอท่านได้ไปถ่ายหน้าจักมองก็เจ็บแห้งมาแต่ว่าผมจะไปอยู่พอดีใจแห้งมีมองเห็นหน้ามันบ่ ยัดเข้าไปปุ๊บยกปั๊บ มุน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 สตาร์ทรถปุ๊บมันก็ออกไปเลยจะไปไถหน้าอยู่20ไร่มือเดียวเลย ผมจะบ่มักแค่อย่างแต่มีมองเห็นหน้าเลย แต่ว่าออกจากบ้านปุ๊บเกิดปัญหาบักใหญ่เลยนะ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างซี่นะแม่ บางคนจะเอิ้นผมมาเป็นอย่างก็ฝรั่งพอเพียงมันว่า ฝรั่งพอเพียงฝรั่งหัวใจอีสานแต่เมียผมกับลูกผมจะเอิ้นผมมา ฝรั่งขี้ที่ขี้ที่เด้ คือว่าผมซื้อรถอีเทค แต่ผมไม่ได้ซื้อล้อยางเด้ มันมีแต่ล้อเหล็กล้อขี้เข็บนั่นรู้จักล้อมันโอ้ สตาร์ทรถแล้วออกจากเฮียนมันเป็นอย่างซี่เด้ถนนคอนกรีตเด้มันว่ารถอีเทคโลขี้เข็บถนนมันบ่ถึกใจกันนะบัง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 มันไปอย่างซี่แหละ ป้าเชื่อ ขับรถก็ไปทั่วทีบเลยวันนั้นเสียงดังๆเนี่ย นั่นแหละเพราะโอ้ผมคุมรถบ่ได้มันไปจังซี่ล่ะโอ้เสียงดังๆไทยบ้านออกมามัดมาแต่ปักลังมึงไปใส่แล้วไปไถนาครับบัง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  โอ้เมียแต่ผมบ่ยอมแพ้เด้ผมมีมองเห็นหน้าเด้ผมจะไปไถให้มัด20 ไร่มือเดียว พอหน้าแล้วก็ลองไปหน้าแล้วก็ไถไปไปอย่างนั้นน่ะดีใจแห้งอยู่ ข้าวเช้าก็บ่กิน ข้าวง่ายก็บ่กิน ข้าวเย็นก็บ่กิน ผมไถนาหด สองทุ่มครึ่ง มันมีไฟข้างหน้ามันบ่เพิดไฟแล้วก็ไปอาดลาดเลยนะม้วนคุบเด้ สองทุ่มครึ่งก็แล้วไถนาเรียบร้อย20แล้ว20 ไร่แล้วภูมิใจแห้งเด้ นอนนำดับเครื่องแล้วก็นอน พอดีพอดีเด้ อย่าง thank you พอดีรจนาก็มาเด้ มันบ่เห็นผัวมัดมือว่ามันตายนำรถอีแท็กเด้ เพราะว่ามันมืดนะแต่เพิ่นใส่โคมไฟเด้แมบแมบแมบเห็นเพิ่นมาเด้ แต่รจนาไม่ได้มาหาเฮาเด้ เพิ่นย่างเบิ่งหน้ามัดซะก่อนเบิ่งสุกมองทุกแก่เลย มันเป็นยังไงฝรั่งจะปิ้งปิ้งไปยังซี่เลย ผมก็เห็นเมียมากกระโดดแล้วกัน ภูมิใจแห้งแต่ว่ามันจะยกนิ้วให้ผัวฝรั่งเด้ไถนา20 ไร่มือเดียวเด้ เพิ่นย่างมาหาเฮาเด้ไม่ ตาเฮาเสยนั่นน่ะ คือฝรั่งไถนาบ่คือเจ้าเด้ ผมไถมัดไถหดคันแท่น้ำมั่งคัน มันแบนเถินมันเลยบ่รู้นะ มันคุมรถบ่อยู่ก็ไปอย่างสิเลย มั่งคันแต่ออกมัดเลยมาเลย ว่าเล่นๆแต่มันจริงอยู่เนี่ย แต่ว่า เราเงิดชีวิตเจ้าของเด้ คือเจ้าบ่เงิดบ้านเฮาเจ้าเกิดแบบนี้จะว่ามันเสยมันบ่ บ่มีอย่างนะบ้านเฮาจะว่าเลยมันบ่แม่นจักเม็ด ขณะที่เราให้ฟังแล้วผมเป็นลูกเจ้านายอยู่เมืองนอกจบด็อกเตอร์มัดโคตรยกเว้นแต่ผมเด้ แต่เขาบ่มีที่จักมองแม้แต่งานเดียวก็บ่มีจักคนดอกมีแต่เฮียนน้อยๆเจาะแจ๊ซื่อๆดอก บ้านเฮามันดีหลายแนวมันยากแน่นอนอยู่แล้วเฮ็ดนาก็ยากยากเมียเลย หลายขั้นตอนมันแบบทั้งไทยทั้ง ไทยที่แรกนั่นน่ะแล้วก็ไทยอีกนั่นน่ะหลังจากนั้นก็ ทกกล้าแล้วก็สูบน้ำใส่กล้าแล้วก็รกกล้าแล้วก็ตำนาแล้วก็คราดอะไรเนี่ยหลายขั้นตอนอยู่เนี่ยเกี่ยวข้าวแล้วก็ สีข้าวน้ำแล้วก็คนเขามันเมียเด้แต่ว่าความจริงของชีวิตอยู่ไสก็เมียหมด อย่างน้อยที่สุดเจ้าก็มีมงเป็นของเจ้าของเด้ ยกมือให้ผมเบิ่งแน่ผู้ใดมีที่เป็นของตัวเองยกมือเด้ ยกแน่มันบ่หนักคือแบกอ้อยเว้ย เด็กน้อย นี่แหละดีก็ดีแล้วนะ บ่คือบ้านผมประเทศอังกฤษเด้ ถ้าสมมติว่า ผมเอิ้นคนอังกฤษ200คนมานั่งอยู่นี่ให้มันเต็มห้องเลยและถามคนอังกฤษยกมือใครมีที่ดิน จาก200คนจะมีบักเดียวยกมือได้ ประเทศอังกฤษซุมอยู่บ้านนอกเฮ็ดไร่นาเป็นคุณนายคุณนางเป็นนักธุรกิจเป็นเศรษฐีเป็นพวกอันนี้แหละ เราเกิดมาลอยชาติบ่มีวาสนาแต่เจ้าบุญวาสนาดีกว่าหมู่ เจ้ามีมองอยู่เจ้ามีมองเฮ็ดเวียกนำ หากินง่าย และดีที่สุดอันดับหนึ่งมื้อนี้เราอยู่ใน ศูนย์ของรัชกาลที่9เป็นโอกาสที่เจ้าได้เบิ่งหลายแนวมันบ่ธรรมดาได้มีให้เบิ่งมาสุกแนวเด้ เจ้าบุญวาสนาดีกว่าเพื่อนที่เจ้าเกิดบนแผ่นดินไทยเจ้าเกิดในรัชกาลที่9เด้ พระองค์ท่านก็เสียไปแล้ว แต่ว่าพระองค์ท่านเฮ็ดไว้หลายแนวให้เจ้าเบิ่งเป็นโอกาสให้เจ้าได้เรียนเด้ เพราะอย่าลืมในบ้านเฮาอาจจะบ่ได้เข้ามหาวิทยาลัยนำลูกหมอลูกครูเด้แต่เจ้ายังมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ได้ พระองค์ท่านเฮ็ดโครงการไว้หลายโครงการให้ไปเบิ่งได้ แนวใดที่เจ้ามักจะเอาไปเฮ็ดนำ ผู้ใดมักเลี้ยงไก่ดำก็เลี้ยงไก่ดำผู้ใดมักเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นเขาไรซ์เบอร์รี่ก็เฮ็ดได้อยู่หลายแนวอย่างน้อยที่สุด เจ้าก็มีทางเลือกในชีวิต สำหรับลูกๆ ผู้ใดอยากเสาเรียนหนังสือไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าสิบ่มีเนาะ ผู้ใดไปช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนายกมือให้เบิ่งเด้อห้ามตัวเด้อ เรียนหนังสือจบแล้วอยากไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ มีบ่ สวยบ้างนั่นแหละ ถามเลย
อันนี้มาอยู่สกลนคร13 ปีแล้ว แต่เป็นคนศรีสะเกษค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่สิแบ่งมูลให้3 ไร่นี่ล่ะ สิจัดสรรแบบใดดีค่ะ3 ไร่ของขน้อยเนี่ย
สำหรับตัวเองผมบ่รู้คือกันเด้
แบบของ
ถ้าสมมติว่าเอา3 ไร่ไปทำนาเจ้าจะได้สำนั่นแหละเจ้าจะได้เขากินซื่อๆนั่นแหละ
เนาะ ถามว่าจะที่จริงอยาก
อันดับแรกนะลูกเจ้าก็ต้องตัดสินใจเจ้าอยากมีชีวิตแบบไหน
แบบ
อยากมีอย่างอยู่ในชีวิต
ทำไร่ทำนาแบบอาชีพเสริมเนี่ยนะเป็น
โอ้เดี๋ยวมันอันนี้มันบ่ยากดอกเจ้าอยากกินอย่างกับลูกกันนั่นจบ มีน้ำใสบ่
มีน้ำใส
นั่นก็บ่อยากจักเม็ดก็อยากได้อย่างก็อยากได้กล้วยก็ปลูกกล้วยอยากได้บักม่วงก็ปลูกบักม่วงอยากได้บักมี่บักหมาบักแมวตะข่าขิงตะไคร้มันบ่อยากจักเม็ด